อันนี้จะเป็นไลน์กลุ่มนะคะ ออกสื่อนิดนึง เพราะเราไม่ปิดบังของเราตรวจสอบโปร่งใส เราจะไม่ปิดบังนะคะ อ่ะ เราก็จะ ให้เข้ามาดูว่าเราประชุมกันจริงไหม ก่อนจะเปิดเข้าไป อ่ะ ครูจะปิดเสียงก่อนนะ
อยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ไม่เงียบเงียบได้อย่างไร
เมื่อเช้าหนูเสิร์ฟโจ๊กของพี่ระดาให้คุณแม่ซอยไปแล้วค่ะ
นี่จะมี เอ็ม ซี ค่ะ
แล้วแล้วเมื่อเช้าพี่มีโจ๊กให้ที่ไหนอ่ะท่านเอ็ม
เราก็จะเรียนรู้เรื่อง เอ็มซีด้วย
ซี
ไม่หนูบอกว่าพี่ระดาทำไว้ให้ไงเพราะคุณแม่เดิน
ตั้งให้
นี่
ทาง
แม่สร้อยคนเดียวเหรอให้แม่สร้อยท่านเดียวเหรอวันเนี้ยพี่
คือสุ อ่า
ใช่
มี
คุณรัตดากับสุภลักษณ์
อ๋อ อันนั้นน่ะทำให้เฉพาะเพราะว่าวันเนี้ยพี่มีข้าวจี่ถาดใหญ่แล้วก็เป็นขนมครกหลายหน้าเลยทุกหน้าแล้วก็ครัวซอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำโจ๊กไว้ให้ให้คุณแม่สร้อย
ช่วงเช้าเช้า
โอเค
หกโมงนะคะ เปิดแต่หกโมง ก็จะมี เรื่องเสิร์ฟกาแฟนะคะ เสิร์ฟกาแฟ โจ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำขิง น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่เข้าไปแล้วจะ สนุกสนานนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีจบจากรายการนี้ก็จะมีการเล่านิทาน ใครชอบเล่านิทานก็ไปเล่า พอ เจ็ดโมง แปดโมง ครึ่งก็จะมีการร้องเพลง ร้องเพลง สนุกสนานกัน นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ ก็จะ ถึง แปดโมงนะคะ ก็จบ และจะมีตอนเที่ยงอีกนะ ตอนเที่ยงก็คือ แปด สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายสอง และก็จะมีตอน ช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม นี่คือการเรียนรู้จากคณะคุณครูผู้แบ่งปัน อย่างครูก็จะมาแบ่งปันใน เวลาวันเสาร์ นะคะ เรื่องออนไลน์นั่นเองนะคะ ครูก็เป็นครูผู้แบ่งปันในเรื่องออนไลน์ อ่ะ นี่ค่ะ จะมี อ่า เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว นะคะ วันนี้ ครูก็ ขอฝากเรื่อง แอปบุญญาพาณิชย์เศรษฐกิจ